สวัสดีครับเรียนอาจารย์ที่เคารพกับผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม จะมานำเสนอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมของชุมชน
Banyak Halo. Ah.
บ้านตาโละหรือบ้านตะโละ
Apa?
เมืองจังหวัดยะลาโดยสมาชิกของกลุ่มกับผม
จะนำเสนอเรื่อง อ่าไข่เค็ม
มีทั้งหมดสามคนครับ
ซึ่งเป็น
ผมชื่อ
โอท็อปของแหล่งท่องเที่ยวโต๊ะสาเห
นายซาดำดอสอลีครับ
ผมนายอาหมะเจ๊งอครับ
ไข่เค็ม
และผมนายอาหมะดาซาแมครับ
ประวัติของชุมชนบ้านตาโละหรือบ้านตะโละ สมัยการการปกครองแบ่งเจ็ดหัวเมืองหรือเจ้าพญาเมืองยาลอ หรือเขาเรียกว่ายาลา เป็นหมู่บ้านภายใต้การปกครอง ของพระเจ้าพญาเมืองยาลอ คำว่าตะโละหรือ ตาโละ มาจากภาษามลายูที่มีความหมาย ว่าเป็นช่องเขาหรือร่องเขาที่เต็มไปด้วย ผาผาสูงชัน ในอดีตชุมชนบ้าน ตะโละก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านบาตันด้วยภูมิศาสตร์ บ้านตะโละอยู่ภายในสุดของบ้านบาตัน หรือบ้านตะโละเขาเรียกว่าบาตันใน บ้านตะโละได้เปิด สถานที่ท่องเที่ยว แห่งใหม่ในเมืองยะลาคือเขาโต๊ะซาเฮ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นผาหินใหญ่ ที่เต็มไปด้วยภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านครับเรามารู้จักความเป็นมาของเขาโต๊ะซาเฮ แล้วก็เรามาดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของเขาโต๊ะซาเฮ ในปีพศสองห้าห้าเก้าทางเยาวชนของเราได้ไปเที่ยว ทะเลหมอกศิริปะดูภูเขาของเขาสวยแล้วก็ มาดูบ้านของเราเป็นเป็นผาหินใหญ่น่าจะเปิดการท่องเที่ยวได้ ได้เกิดแนวคิดเพื่อเปิดสถานสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เพื่อหา รายได้เสริมเข้าหมู่บ้านเป็นอาชีพเสริมสำหรับเยาวชนที่ ว่างงานเพื่อมาเป็นไกด์สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ครับ
นะครับ ต่อไปเรามารู้จัก
ให้อ่าให้เกิด
แนวทางการบริหารจัดการ
รายได้ ให้เกิดรายได้ในชุมชน
และการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว
บ้านตะลุ
มีอยู่ด้วยกันหกด้านนะครับ
เอาเลย
ดังนี้
วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านตาโละ
หนึ่ง การบริหารทรัพยากรการท่องเที่ยว และสิ่งแวดล้อม
นั่นก็คือ
อ่าสินค้าโอท็อปไข่เค็ม
สอง การจัดการโครงสร้างพื้นฐาน
ซึ่งสินค้าโอท็อปไข่เค็มนี้เป็นกลุ่ม
และสถานที่ท่องเที่ยว
กล้วยจองวัตถุสารส้มเลมอนไบโอตัว
สามการมีส่วนร่วมของประชาชน การประชาสัมพันธ์ และกลยุทธ์ทางตลาด ห้า การพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว
ข้าวโอ๊ตครับ
และ หก
บ้านตะโละก็คือ
การบริหารจัดการ
ขนมกะโละครับ สินค้านี้ก็คือ
ด้าน การเงิน
เรามารู้จักโครงสร้างของการบริหารจัดการแหล่งที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เขาตุสาเหครับ มีประธาน มีเลขานุการ มีคณะกรรมการที่ปรึกษา แล้วก็มีทางการเงินและบัญชี ประชาสัมพันธ์และการตลาด การจัดหาทุน และประสานงาน รักษาความปลอดภัย บริการและสวัสดิการ อนุรักษ์และพัฒนา รายได้จากการท่องเที่ยวทั้งหมดจะแบ่งเป็น สาม ส่วน หนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เป็นค่าน้ำใจกับเจ้าหน้าที่ สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เข้าส่วนกลางเพื่อใช้ในการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว สาม อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของรายได้บริจาคให้ทางโรงเรียนตาริกา
ครับมาดูลักษณะกายภาพของชุมชน เป็นภูเขาล้อมรอบหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าลิดล ซึ่งหมู่ห้าลิดลนี้เขาเรียกว่าบาตันใน มีลักษณะเป็นภูเขาล้อมรอบหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน มีหน้าผากว้าง เก้าสิบ เมตร ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เมตร และก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ฟุต ซึ่งเหมาะในการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ มีความสวยงามเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงเช้าจะมีหมอกปกคลุมในพื้นที่ พื้นที่หมู่บ้าน และล้อมรอบภูเขา ในกลางคืนสามารถมองเห็นดาวบนดิน โดยล้อมรอบเมืองยะลา มีความสวยงามเป็นอย่างมาก
ครับกลุ่มของกับผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ